สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ พลังงานที่คอยหนุนหลังคุณอยู่ เขามีพลังงานแบบไหนเป็นยังไงนะคะ มาให้ไพ่ของแม่หมอสำหรับนี้นะคะไพ่ยันโลกช่วยบอกกับพวกคุณทุกๆคนนะคะ ให้คุณรู้ไว้ว่า <laughs> ให้คุณรู้ไว้นะ ว่าเรามี back เรามีพลังงานที่คอยหนุนหลังเราอยู่ทุกคนเลย จริงๆ ทุกคนตั้งแต่เราเกิดอะตั้งแต่เราเกิด ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะบอกมาแม่ซื้อพ่อซื้ออะไรก็ว่ากันไปนะที่เขาเรียกอะไรจะเรียกเทวดาประจำตัวหรืออะไรก็ได้อะแล้วแต่เราจะเรียกอะ จนถึงทุกวันนี้ พวกคุณก็ยังมีพลังงานนั้นอยู่ ที่คอยเป็น back ที่คอย support ที่คอยหนุนหลังคุณอยู่ แต่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาในลักษณะที่เขาพอทำได้ เขาไม่ได้มาใช้ชีวิตแทนคุณได้นะคะ สิ่งที่แม่หมออยากจะสื่อ จริงๆว่าเป็นพลังงานแบบนั้นโดยที่มันไม่ได้เป็นการฟังแบบสนุกสนุกหรืออะไรนะคะ ค่อนข้างซีเรียสตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะแม่หมอ โอเค แล้วถ้าใครถามหาฮาวไลท์นะคะ หินแห่งสมาธิ หินที่แบบทำให้เราใจเย็นทำให้เราสงบลงทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะคะ มาแล้วนะคะ ตัวนี้ 10 มิล ขอโทษค่ะ 12 มิล 12 มิล ก้อนใหญ่เลยก้อนนี้ประมาณ 6 เซนเลยนะคะ 1,441 บาท เซตนี้นะคะ 1,441 บาทนะคะ เซตแรกเลยมีเซตเดียวนะคะ แล้วก็เซตที่2นะคะ เซตเล็กลงมาหน่อย 799 บาท 799 บาท ถ้าใครถามหาหินที่เกี่ยวกับสมาธิ การนั่งสมาธิ การทำให้ใจเย็น ทำให้ใจสงบนิ่งมากขึ้นนะคะ เซตที่2 799 บาท แม่หมอเป็นข้อมือใหญ่ใครข้อมือใหญ่ใส่ได้เลยนะ ส่วนใครข้อมือเล็กสั่งแม่หมอได้บอกแม่หมอได้ว่าขนาดข้อมือเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่หมอร้อยให้ใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นี่ที่แม่หมอใส่อยู่ประจำประจำหน่อยเนาะจะต้องมีตลอดอย่างคลิปนั้นน่ะที่บอกไปว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับจะไม่ใช่สายเวทก็ได้หรืออะไรก็ได้เนี่ย ตัวเนี้ยหินเนี้ยหิน ชนิดเนี้ย อันนี้ howlite นะ howlite แล้วก็อันนี้ red jasper เขาจะเป็นหินเกี่ยวกับปรับสมดุลน่ะ บางทีอารมณ์อ่ะช่วงอารมณ์ของเราที่มันดิ่งขึ้นดิ่งลง มันไม่สมดุลเลยอ่ะหินตัวเนี้ยช่วยได้ ปรับให้เราอยู่ในความเป็นกลางเขาเรียกปรับสมดุลแล้วกัน สร้างความเสถียรของพลังงาน ไม่ให้ดิ่งหรือ deep จนเกินไปหรือว่าพุ่งจนเกินไปนะคะ เซตนี้ 799 บาทเหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้มี2เซต2เซตชิ้นใหญ่จะมีเซตเดียวนะคะ แล้วมาดูพลังงานวันนี้ของพวกเรากัน เรามาดูกันว่าพลังงานที่คอยหนุนหลังคุณอยู่ที่คอย support คุณอยู่เนี่ยเขาเป็นพลังงานแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ขอให้ไพ่ของแม่หมอสำรับนี้ ช่วยเป็นไกด์นำทางช่วยบอกกับพวกคุณนะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อนเช็คพลังงานอันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเอาไว้เช็คพลังงานของที่เขาคอยหนุนหลังคุณอยู่นะคะ งั้นมาดูพลังงานของคุณกันก่อน 10ถ้วย อัศวินถือถ้วย ขอดูพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วย ไพ่ ถ้วยขึ้นทั้งนั้นเลย ก็คืออารมณ์และความรู้สึกในตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกของคุณ มีความสุขใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าไม่รู้แหละ มันก็ไม่ได้ถึงกับว่าสุขอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณรู้สึกว่า ชีวิตมันโอเคขึ้นน่ะ ทำยิ้มได้นะ พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิป พลังงานของคุณน่ะ คุณยิ้มได้ แล้วก็เริ่มเรียนรู้แล้วล่ะว่าอะไรที่ทำให้ยิ้มได้ อะไรที่ทำให้มีความสุข ก็พยายามจะโฟกัสสิ่งนั้น แล้วขออีกหนึ่งลูกแล้วกัน ลูกเต๋าหนึ่งลูก The World ดีมากเลย คือแม่หมอพยายามที่จะขยายนะว่าใช่หรือเปล่า เป็นพลังงานของคนที่ จับพลังงานของตัวเองได้ รักษา vibration ของตัวเองได้ พยายามที่จะประคับประคอง vibration หรืออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอ่ะ ให้เป็นในทิศทางบวก ชอบพลังงานบวก ชอบสิ่งดีๆ และรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็น feedback กลับมาให้กับคุณได้ดีมากๆ เมื่อก่อนแม่หมอไม่แน่ใจว่าพื้นฐานของคุณเป็นคนใจดีอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่ใจเย็นอยู่แล้วหรือเปล่านะ ณ ตอนนี้ไอ้ความใจดีไอ้ความใจเย็นของคุณมันเป็นผล มันทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น บางคนทำงานกับตัวเองนี่แหละ กับจิตใจของตัวเองอ่ะง่ายขึ้น รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ รู้สึกว่าการคิดในแง่บวก คิดในแง่ดีมันก็ทำให้ตัวของคุณนี่แหละ ได้รับประโยชน์สูงสุด ไม่มีใครได้รับประโยชน์สูงสุดในเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์นอกจากตัวของพวกคุณเอง ดังนั้นเจ้าของคลิปในวันนี้คุณจึงเห็นแล้วล่ะว่าการที่มีพลังงานดีๆมันให้ผลดีขนาดไหน และคุณจะประสบความสำเร็จในทุกอย่างจากพลังงานของคุณ จาก vibration ของคุณนะ รู้ไหม เพราะไพ่ The World แม่หมออยากจะรู้ว่าจริงไหมอย่างที่แม่หมอเห็นเนี่ย ว่าคุณเป็นคนที่แบบมาในทิศทางที่ดีแล้วอ่ะ บางคนใช้กฎแห่งแรงดึงดูด บางคน มีพลังงานดี คิดดี คิดบวก คิดดีพูดดีทำดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งดีๆมันเข้ามาจริงๆ แล้วก็จับจริงๆด้วยนะ ไม่ใช่แค่ประโยคว่าฉันดีอย่างเดียวไม่ใช่นะ คือศึกษาตัวเองอ่ะ เพราะไพ่เด็กถือถ้วยอ่ะ คือพยายามที่จะดูใจตัวเอง ดูความรู้สึกของตัวเองไปด้วย ถ้าเกี่ยวกับในศาสนาก็ดำเนินทางตามรอยที่พระศาสดาบอก หรือตามรอยที่ไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาไหนอ่ะคุณมาดูว่าจริงไหม ตามที่ครูบาอาจารย์บอกจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพิจารณาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แม่หมอรู้แบบนั้นเลยถามอีกลูกนึงเนี่ย ก็คือได้ไพ่ The World ก็คือจริงก็คือเก็ต คุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเห็น โลกใบนี้ ในความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นน่ะเห็นแบบจริงๆเลยนะไม่ใช่แค่ว่านี่คือโลกมนุษย์อย่างเดียวคือมันเห็นมากกว่านั้นนะเห็นลึกกว่านั้น The World เป็นการเห็นเป็นการ ผ่านกระบวนการแล้วไปรู้แจ้งเห็นจริง แบบนั้นเลยนะแบบนั้นเลยกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะรู้ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแต่ในการผ่านไม่ได้ผ่านไปเฉยๆผ่านไปแบบดูด้วยเฝ้าดูด้วยทุกอย่างคือ perfect พูดง่ายๆพลังงานในวันนี้ perfect เลยนะคะถ้าคนที่พัฒนาจิตวิญญาณอยู่ก็ไปในทิศทางที่ดีไปในทิศทางที่บวกแต่ถ้าคนที่ไม่ได้รู้เรื่องจิตวิญญาณอะไรเลยอ่ะ คุณก็ต้องวันหนึ่งอ่ะคุณก็ต้องเข้ามาอยู่ในจิตของคุณอ่ะคุณก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยฉันคิดอะไรอยู่อ่ะมันก็กระบวนการเดียวกันนะมันไม่ได้ห่างคำว่าจิตวิญญาณ ไม่ได้ห่างออกไปจากจิตของเราเลยมันก็มีแค่กายกับจิตก็วนมาอยู่แค่นี้คุณจะรู้คุณจะรู้คุณจะเห็นไม่ว่าคุณจะรู้ในแบบศาสนาหรือคุณจะรู้ในแบบสากลแบบเบสิกทั่วๆไปก็ตามยังไงคุณก็ต้องรู้เห็นความเป็นจริงบนโลกมนุษย์ใบนี้เห็นโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นแน่นอนนะคะนี่คือพลังงานของคุณ นะคะแล้วมาดูว่า พลังงานที่คอยหนุนหลังคุณอยู่คอย support คุณอยู่เนี่ยเขามีพลังงานแบบไหนขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะแม่หมอขอดูพลังงานของ ที่เขาคอยหนุนหลังคุณอยู่จะเรียกว่าจะคงไม่ใช่บุคคลเนาะขอเป็นพลังงานแล้วกันนะแต่แม่หมอไม่แน่ใจว่า คุณจะนับถือ ท่านใดอยู่หรือคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของท่านใดอยู่ก็ตามนะ ท่านคือใครท่านมีพลังงานแบบไหนคะ แก้ตรงจุด แก้ตรงจุดเสริมความงามแก้ตรงจุดแล้วก็เสริมความงาม เติมไฟพลังงานที่คอยหนุนหลังคุณอยู่ ยับยั้ง แป๊บหนึ่ง ขออีกหนึ่งใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะบรรยากาศดีๆ พลังงานที่คอยหนุนหลังคุณอยู่เขาเป็นพลังงานที่ ค่อนข้างที่จะ นิ่งใจเย็น นิ่งใจเย็น เดี๋ยวนะคะแม่หมอขอขยับ นิ่งใจเย็น เขาคอยนำทางคุณอะ พลังงานนี้ณตอนนี้ที่สัมผัสได้ที่อยู่รอบตัวของคุณเนี่ยที่คอยหนุนคุณมาตลอดเนี่ยคือ พลังงานของ คนที่คอยปรับสมดุลให้คุณอยู่เสมอ เขาคอยปรับอารมณ์และความรู้สึกของคุณอยู่เสมอเสมอ ปรับยังไง ปรับยังไงสมมติว่าตอนนี้คุณรู้สึกเครียดมากเลยนะคุณรู้สึกโอ้โหมันไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย จะเหมือนมี เขาเรียกว่า พอดแคสต์ หรืออะไรก็ตามอ่ะที่ทำให้คุณได้เห็นแล้วมันใจเย็นขึ้นอ่ะ เขาส่งมา จริงๆเขาไม่ได้มาในรูปแบบของการเห็นเป็นตัวเป็นตนนะเพราะเขาเป็นพลังงาน เขาจะส่งมาได้ในรูปแบบ ที่เราใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละและส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราจะอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆเนาะอยู่ในโลกโซเชียลเขาก็จะส่งมาแบบนั้นแหละ โลกโซเชียลเนี่ยมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี มันจะไม่ดีซะทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้มันจะมีข้อดีด้วยเพราะเราก็ได้เรียนรู้ในนี้ด้วยเนี่ยเขาจะส่งมาปลอบใจคุณส่งมาแบบสมมติคุณดิ่งแบบดิ่งไปเลยอะอารมณ์ความรู้สึกแบบดิ่งไปเลยเขาก็จะมีคลิปคลิปนึงหรือพอดแคสต์อะไรก็ได้อะที่มาทำให้คุณได้แบบเฮ้ยมันไม่ใช่เราไม่ได้แล้วเราต้องได้สติเนี่ย โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวมาแบบแนบเนียนอยู่ในการใช้ชีวิตของคุณคุณสังเกตว่าเวลาคุณโมโหมากๆหรือแบบโอ้โหปี๊ดมากๆเนี่ยจะมีบางอย่างหรือบางเหตุการณ์มาทำให้คุณเย็นลงเสมอๆหรือบางทีคุณรู้สึกแบบ drop มากๆเลยโอ้โหหมด passion หรือว่าเศร้ามากๆเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์หรือแพลตฟอร์ม ต่างๆเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยมากระตุ้นให้คุณได้มีกำลังใจ นี่แหละคือสิ่งที่พลังงานที่คอยหนุนหลังคุณอยู่เขาส่งมา เขามาเพื่อทำให้คุณได้อยู่ในความเป็นกลาง เขามาทำให้คุณได้อยู่ในเส้นทางที่เป็นทางสายกลางที่สุด เขามายับยั้ง เขามาส่งเขามาช่วยเขามาหนุนนี่คือทุกอย่างเลยนะ เวลาใจร้อนเวลาที่แบบโอ้โหอารมณ์หงุดหงิดมากๆเนี่ยเขาก็จะมีบางอย่างที่มาปรับให้กับคุณด้วยที่มาส่งให้คุณได้รู้เนื้อรู้ตัว จริงๆถ้าเราไม่มีไกด์นำทางเลยเราคงมืดมน ชีวิตนี้มันคงมืดมนไปหมดไม่มีคนที่จะมาบอกหรือพลังงานใดๆที่จะมาบอกเราอ่ะมันก็คงมืดมนเนาะ แม่หมอไปนึกถึงที่ พระพุทธเจ้าอ่ะเวลาท่านจะสำเร็จแบบท่านเขาเรียกว่าศึกษาเนาะก็จะมีแบบว่าเทวดาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยมาแบบสนับสนุนคอยมาบอกบางทีมาดีดพิณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมขนาดพระพุทธเจ้าท่านยังมีไกด์อ่ะ ท่านยังมีพลังงานที่คอย support ใช่ไหมอันเนี้ยคือพูดเราก็พูดแบบว่าในปัจจุบันนะเนาะในความเป็นจริงที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างเงี้ยไม่ได้ว่าจับจ้วงท่านหรือว่าไม่ได้อะไรนะแม่หมอต้องขออภัยคนที่แม่หมอเอ่ยถึงพระพุทธเจ้าด้วยนะคะที่แบบอาจจะไม่ถูกใจเนาะ เนี่ยประมาณนี้ถ้าที่แม่หมอสังเกตเห็นนะคุณก็จะเป็นพลังงานจะมีพลังงานแบบนั้นนะที่เขาคอย support คอยหนุนหลังอย่าคิดว่าไม่มีนะมีคุณสังเกตตัวเองให้ดีเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะแบบสมดุลอ่ะเป็นกลางอ่ะเขาถ้าเปรียบภาษาที่จะพูดง่ายๆเขาก็ไม่ได้หยินจนเกินไปหรือไม่ได้หยางจนเกินไป masculine หรือ feminine จนเกินไป เขาไม่ได้มีพลังงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเกินไปเขามีพลังงานของความเป็นกลางสูงมากๆที่คอยหนุนหลังคุณอยู่ เรียกได้ว่าเป็นกลางเลยให้คุณได้เห็นความเป็นจริงแบบกลางๆไม่สุดโต่งเขาไม่ให้คุณสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งเขาจะให้คุณ balance เขาจะให้คุณเข้าใจชีวิตและ balance ให้ได้นะคะ อ่ะและใต้สำรับ แม่หมอก็พลิกใต้สำรับเนี่ยเขาเหมือนเทวดาประจำตัวของคุณมาคอยหนุนมาคอย support มาคอยแบบให้ใจเย็นแล้วก็ถ้าหมดไฟก็มาเติมไฟให้กับคุณได้มี action อะไรประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ รวย หนุนนะหนุนเพราะว่าไพ่เดี๋ยวขอเปิดไปทีเดียวนะ สร้างโอกาส ชื่อเสียงโด่งดัง คือ support แบบ ชัดเจน ดูสิคุณทำมาค้าขึ้น เริ่มที่จะขนลุกเริ่มที่จะขนลุกขึ้นมาแล้วเพราะไพ่ออกมาแต่ละใบเนี่ย เดี๋ยวมาอ่านกัน ใต้สำรับก็แม่หมอไม่ได้สับ พลังงานที่เขาคอยหนุนหลังคุณอยู่เนี่ยมีไพ่สองใบเนี้ยคือชัดเจนมากๆคือเนี่ยเขาสื่อถึงหงเนี่ยสื่อถึงคนที่สนับสนุนคนที่ support คนที่เป็น back คนที่คอยเกื้อหนุนเราอยู่เสมอๆพลังงานที่เขาคอย support คุณมาตลอดเวลาที่เขาคอยหนุนหลังคุณอยู่เนี่ยเขามีความเป็นกลางสูงมากๆเขาไม่สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งไม่เลยแม่หมอบอกได้เลยเขาจะพาคุณเป็นกลางที่สุดให้เป็นกลางที่สุดแล้วอยู่บนความอุดมสมบูรณ์ที่สุดบนโลกมนุษย์ใบนี้ เขาไม่ให้คุณแบบ จริงๆนะเอาจริงๆเป็นเฉพาะบุคคลนะเฉพาะบุคคลจริงๆเขาไม่ได้ให้คุณแบบตกระกำลำบากไปเรียนรู้ชีวิตแบบตกระกำลำบากเขาอาจจะพา ชีวิตของคุณอ่ะคุณอาจจะมีโซแพนว่ามันจะไปตกระกำลำบากอ่ะแต่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนานอ่ะเพียงแค่ไปรู้เฉยๆแล้วเขาก็จะหนุนให้คุณดีขึ้นดีขึ้นตกก็ตกแบบปี๊ดลงไปอย่างเงี้ยเพื่อให้ไปรู้พอรู้ปุ๊บก็แบบกราฟก็พุ่งขึ้นเลยจากกราฟแบบดิ่งลงต่ำ ดิ่งลงข้างล่างต่ำก็พุ่งปี๊ดขึ้นมาทันทีเพื่อให้ไปรู้ว่าข้างล่างมันเป็นยังไงเพื่อให้ไปรู้ว่าไอ้ความไม่โอเคมันเป็นยังไงพอคนรู้ปุ๊บทีเนี้ยไปสู่จุดที่โอเคแล้วเนี่ยเหมือนหนุนการใช้ชีวิตของคุณให้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์โดยที่ไม่ spoil เลยบอกตรงๆเลยเขาจะไม่ spoil เขาจะไม่แบบ คุณเคยเห็นคนเลี้ยงลูกแบบ spoil ไหม อะไรก็ได้อะไรก็ได้คือแบบหวังดีอะหวังดีแต่ลูกไม่ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอะไรเลยอะเนี่ยพลังงานที่เขาคอยหนุนหลังคุณอยู่เขาไม่ใช่ที่จะมา spoil คุณนะเขาให้คุณไปรู้ มีอยู่คลิปนึงแม่หมอบอกไปว่า เหมือนเรามีพ่อแม่เราอยู่แล้วพ่อแม่เราอ่ะเขาจะยกกิจการอะไรสักอย่างให้เราอ่ะที่เขาหามาได้แบบมั่นคงมากๆเนี่ยเขาอ่ะพ่อแม่คนนี้ของเราเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราไปรับตำแหน่งเลยนะแล้วก็ให้พนักงานนี่คือลูกฉันมาตำแหน่งผู้บริหารไม่ใช่เขาจะให้คุณอ่ะไปสมัครเหมือนคนอื่นๆเลยแล้วไปทำตำแหน่งอะไรที่มีความสามารถที่ทำได้อะให้ดีที่สุดไต่เต้ามาเหมือนคนอื่นๆเพราะเขาจะฝึกคุณให้เข้าใจในบริษัททุกอย่างว่านี่นะบริษัทนี้มันจะมีตั้งแต่พนักงานตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาพนักงานตรงนี้เขารู้สึกยังไงเวลาเขาโดนกดดันเนี่ยเขาจะให้คุณไปรู้ในองค์กรทั้งหมดขององค์กรนี้ นั่นน่ะคือคนที่คอยหนุนหลังคุณอยู่เขาเป็นผู้ปกครองแบบนั้นน่ะเขาเป็นพลังงานแบบนั้นที่ให้คุณน่ะรู้ทุกอย่างแล้วแต่ว่าประสบความสำเร็จนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหพลังงานที่หนุนหลังมาเฮ้อะขอให้ฉันได้ดิบได้ดีเฮ้อะฉันเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาจะให้คุณรู้จริงๆแล้วคุณก็รู้ อาจจะมีน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยบางช่วงขณะบ้างอ่ะแต่เอาจริงๆเหอะคุณจะขอบคุณ คุณจะขอบคุณตัวเองด้วยแล้วก็ขอบคุณพลังงานที่เขาคอย support คอยหนุนคุณด้วย จะได้อะไรมาสักอย่างต้องได้จากทักษะ skill ความสามารถล้วนๆแล้วมันได้จริงๆมันจะมี ความพิเศษความมหัศจรรย์ตรงที่ว่าบางครั้งคุณไม่คิดหรอกว่าชีวิตจะเข้ามาในจุดนี้จุดนี้จุดนี้แต่เขาจะส่งคุณเข้ามา จะมี หนังสือจะมีข้อความจะมีพอดแคสต์จะมีคลิป เข้ามาทำให้คุณได้เบนเข็มอะเบนเข็มเข้ามาหรือเป้าหมายเนี่ยเข้ามาสู่เส้นทางนี้เส้นทางนี้เนี่ยเขาจะเป็นไกด์ให้คุณในลักษณะนี้ให้มาเรียนรู้ แต่จะไม่ได้มาง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าโอ้พลังงานที่คอย support อยู่เขาอยู่ดีๆเขาก็ให้รางวัลที่หนึ่งเรามาอะไรอย่างเงี้ยให้เงินแบบอยู่ดีๆก็เงินหล่นมาจากท้องฟ้าตุ๊บอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยไม่ใช่เขาจะให้คุณก็ต่อเมื่อเขาจะส่งอาชีพหรืออะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกเฮ้ยทำไมฉันออกจากสิ่งนี้ไม่ได้ฉันจะต้องเข้าไปเรียนรู้เนี่ยยังไงก็ต้องเข้าไปเรียนรู้กระตุ้นอยู่นั่นแหละ ใครเป็นมั่งถูกกระตุ้นอยู่นั่นแหละว่าให้เข้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเข้าไปก็ต้องไปเรียนนะไม่ได้ว่าได้มาง่ายๆนะไปเรียนรู้ไปเขาเรียกว่าเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ใช้เวลาพอสมควรที่จะเข้าไปมีทักษะตรงนั้นแบบขั้นเทพอ่ะแต่คุณจะมีทักษะตรงนั้นแบบขั้นเทพแน่นอนณวันนี้คุณอาจจะไม่ได้มีทักษะแบบขั้นเทพในสายอาชีพของคุณแต่ให้รู้ไว้นะถ้าคุณเข้ามาสู่กระบวนการใดกระบวนการหนึ่งแล้วอ่ะคุณจะเป็นคนที่ มีทักษะขั้นเทพในสายอาชีพนั้นแน่นอน ไม่ผิดเพี้ยนเลยเพราะสิ่งที่ back ของคุณที่เขาคอย support คุณอยู่เนี่ย เขาเลือกที่จะให้คุณแล้วดังนั้น เข้าใจเลยว่าสิ่งเนี้ยไม่บังเอิญแสดงว่าเขาจะให้เราแสดงว่าข้างบนน่ะ back ของเราเขารู้แล้วเราว่าจะทำได้ดีที่สุดตรงนี้ ไม่มีความบังเอิญนะ คุณต้องทำมันให้ดีที่สุดต้องเรียนรู้มันให้ได้แล้วคุณจะเก่ง นี่เขารักคุณมากเลยนะเอาจริงๆเขารักคุณมากเพราะว่าเขาไม่ได้ตกปลาให้คุณกินแต่เขาสอนให้คุณตกปลาเป็นศัพท์ที่เขาชอบสอนกันต่อมาเพราะคุณจะไม่ฟูมฟายอ่ะเมื่อยามที่คุณอยู่คนเดียวเพราะคุณจะเก่งและคุณสามารถช่วยคนอื่นๆได้ด้วย คนที่มีประสบการณ์คนที่มีทักษะสามารถช่วยคนอื่นๆได้ด้วย แล้วก็ ที่สาธยายไปมันก็คืออยู่ในไพ่ เซตล่างทั้งหมดเลยว่าคุณจะไปประสบความสำเร็จแล้วก็เห็นโอกาสสร้างเงินสร้างทองเขาจะส่งมาแต่คุณต้องเรียนรู้นะคุณต้องเรียนรู้แล้ววันหนึ่งคุณจะเป็นมืออาชีพและก็ผู้เชี่ยวชาญเป็น master ของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไม่รู้ล่ะว่าคุณกำลังทำอะไรและมันอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวก็ได้นะที่สร้างความมั่นคงให้กับคุณในชีวิตอ่ะเขาก็จะส่งอะไรมาอีกแล้วให้คุณทำให้ดีทำให้จบ ทำให้เบ็ดเสร็จทำให้ดีแล้วก็คุณจะเป็นเริ่มต้นสิ่งอื่นๆได้อีกเพราะท่านเห็นศักยภาพของตัวคุณท่านหนุนเต็มที่อ่ะท่านหนุนเต็มที่ณตอนนี้คนที่ แม่หมอเชื่อแบบ 100% นะคนที่พลังงานเข้ามาตรงนี้คุณผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาแล้วแล้วก็เข้าใจชีวิตอย่างกับตอนที่อ่านพลังงานไปตอนแรกอ่ะคุณเข้าใจชีวิตคุณไม่ฟูมฟาย นี่แหละคือจุดประเด็นสำคัญเลยที่ พลังงานที่คอยหนุนหลังคุณอยู่ท่านนำมา และสิ่งที่เห็นเลยก็คือไม่ต้องห่วงว่าจะตกระกำลำบากไม่เลยแต่ก็ไม่ได้มาง่ายๆมาง่ายมันไปง่ายเพราะภาชนะมันไม่พร้อมถูกไหม มาง่ายไปง่ายอย่างนั้นไม่เอา ท่านอยากจะให้มาแล้วมาแบบมั่นคงแล้วทิ้งไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยอาชีพนี้สิ่งนี้สมบัตินี้อริยทรัพย์นี้ทั้งภายนอกและภายในสามารถทิ้งไว้บนโลกมนุษย์ใบนี้ได้ด้วยเอาแบบนั้นเลยท่านเป็นแบบนั้นเลยจริงๆท่านไม่ได้แบบเฟี้ยวฟ้าว สายใดสายหนึ่งเลยนะวันนี้ไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวสายใดสายหนึ่งมาแบบ เบสิก มากๆเป็นกลางมากๆคือสายกลางมาแบบจัดเต็มมากๆและถ้าท่านจะบอกกับคุณในวันนี้ท่านอยากจะบอกอะไรคะ สิ่งใดที่ท่านอยากจะบอกเป็นพิเศษ อิสระ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษสัมผัส ความผูกพัน เลขอาถรรพ์ แล้วก็อโหสิกรรม สิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษขอดูใต้สำรับเป็นดวงจันทร์ ท่านอยากให้คุณคอยสังเกตอารมณ์และความรู้สึกไปเรื่อยๆ อารมณ์ดีทุกอย่างดีแค่นั้นต้องเก็ตตรงนี้มันเหมือนเป็น keyword ที่ง่ายที่สุดในชีวิตของคุณอารมณ์ดีทุกอย่างดีอารมณ์ไม่ดี อาจจะทำให้เหตุการณ์ไม่ดีตามไปด้วยสภาวะอารมณ์จึงสำคัญมากๆสำคัญมากๆฝึกสร้างวินัยในอารมณ์และความรู้สึกอย่าไปติดกับดักกับอารมณ์และความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่งนะคะคุณสามารถเปิดรับ อะไรก็ได้ที่มันเป็นเรื่องบวกๆได้เสมอๆไม่จำกัดว่ามันมีแค่นี้นะคุณอยากได้แค่นี้แล้วมันจะได้แค่นี้ไม่ใช่คุณสามารถเปิดรับว่าความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์บนโลกมนุษย์ใบนี้ได้แบบอิสระเลยนะคะจิตของคุณต้องเป็นอิสระในเรื่องนี้ไม่บีบตัวเองจนเกินไปไม่รัดตัวเองจนเกินไปและไม่กดตัวเองจนเกินไปตรงนี้ไม่อารมณ์และความรู้สึกเป็น สิ่งนำทางคุณเป็นสำคัญคุณมีเซนส์คุณมีเซนส์คุณมีสัญชาตญาณที่แบบดีมากๆอ่ะ รู้เฉพาะตัวเองนั่นแหละคนที่มี sense เขาจะรู้จะพูดอะไรกับใครได้คุยเหมือนคุยกับคนละเรื่องอ่ะเพราะ sense ของคุณอ่ะจะคนรอบข้างอ่ะจะไม่ค่อยเข้าถึงอ่ะนะแต่คุณอ่ะจะรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะแล้วก็สิ่งที่ท่านอยากจะบอกเนี่ย พลังงานที่คอย support ที่เป็น back คุณอยู่ที่ท่านอยากจะบอกเนี่ยก็คืออย่าไปติดกับ ดักของ ความเชื่อด้วย ความเชื่อที่เราถูก ประมวลผลหรือถูกโปรแกรมไว้ฝังไว้ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ มันจะเป็นความเชื่อที่หลุดยากมากๆอ่ะถามว่าความเชื่อนั้นมันเป็นจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เราต้องพิสูจน์ว่าจริงไม่จริงเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วเราต้องกล้าพิสูจน์ คุณต้องกล้าพิสูจน์ว่าความเชื่อนั้นมันถูกต้องหรือมันเป็นความเชื่อที่กดไว้ให้คุณกลัว ท่านอยากจะให้คุณมีอิสระแล้วก็ตัดเรื่องนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึกนะหนึ่งในความเชื่อเมื่อกี้ที่แม่หมอบอกไปแล้วก็สองความรู้สึก ผูกพันเอาจริงๆบางคนนะจะติดกับดักในเรื่องนึงก็คือ เราจะรู้สึกแบบ เหมือนมีบางอย่างที่คอยเราอยู่เหมือนมีบางอย่างที่ผูกพันกับเราเราจะต้องมีพันธสัญญาเราจะต้องกลับไปเจอกันหรือนู่นนี่นั่นน่ะตรงนี้ท่านอยากให้คุณวางก่อนเพราะว่าถ้าคุณวางไม่ได้คุณจะหลุด มันจะหลุดออกไป กับหลุดออกจากความเป็นจริงอ่ะ ดังนั้นตอนนี้มาทำหน้าที่มาอยู่ในโลกเนี้ยปัจจุบันเนี้ยให้อยู่กับปัจจุบันให้เล่นจะว่าเล่นเกมมันเป็นภาษาง่ายๆแล้วกันเนาะให้เล่นบทละครหรือเล่นเกมเล่นบทบาทของตัวคุณให้ได้แบบเต็มที่ให้ได้มีประโยชน์สูงสุดก่อน แล้วส่วนพันธสัญญาที่มันนอกเหนือจากโลกมนุษย์ใบนี้ถ้ามันมีบางอย่างที่ติดอยู่ในใจของคุณก็วางต้องตัด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหลายภพชาติหลายหมื่นหลายแสนอสงไขยเหลือเกินที่เรามีความผูกพันกับดวงจิตหลายๆดวงที่แบบโอ้โหบางทีก็ไม่ได้วนมาเจอกันกี่อสงไขยก็ไม่รู้กว่าจะวนมาเจอกันอีกอะ เอาเป็นว่าถ้านับได้ภพชาติที่แล้วแค่ภพชาติเอาแค่10ชาติแล้วกันเอาภาษาพุทธเนาะเอาแค่10ที่ดวงจิตของเราเนี่ยเดินทางมาตลอดเนี่ยเอาแค่เนี้ย ก็เยอะแล้วมีทั้งคนรักมีทั้งโอ้โหทุกอย่างอะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง สามีคุณก็อาจจะเอาเปรียบเทียบตัวแม่หมอแล้วกันถ้าแม่หมอเป็นผู้หญิงเอาจริงๆสามีแม่หมอก็โหเยอะมากเลยหลายภพชาติเนี่ยอสงไขยมีเป็นอสงไขยก็จะมีแค่จิตวิญญาณที่เป็นจิตวิญญาณที่เขาเรียกกันว่า twin flame หรือคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณน่ะ ก็มีแต่จะมาจะบนเจอกันเมื่อไหร่เราไม่รู้วันเนี่ยภพชาตินี้เราจะเจอกันหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรคือไม่ซีเรียสอ่ะมันคือตัวเองมันคือตัวเราอ่ะถ้าเป็น twin flame มันก็คือเรานี่แหละ เขาอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้นอ่ะมันเหมือนกันแต่ว่าจะให้อยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้ไงเพราะมันมีภารกิจมันมีการเดินทางของจิตวิญญาณอีกหลายๆอย่างแต่ถ้าเป็นเนื้อคู่คือบอกตรงๆเลยว่าเยอะมาก เยอะมากมันก็มีความผูกพันแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยตรงนี้ถ้าคุณติดกับดักตรงนี้ก็ให้ตัดออกไปก่อนนะตัดออกไปก่อนเพราะว่าสนุกกับการใช้ชีวิตสนุกกับการเดินทางSoul Journey เหรอภาษาอังกฤษอะ การเดินทางของจิตวิญญาณเนี่ยให้เต็มที่ก่อนเพราะเอาจริงๆแล้วอะ ความรักอะเป็นสิ่งที่ดีความผูกพันเป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือการเติบโตและพัฒนา แม่หมอเคยได้ยินคำหนึ่งนะใน ไหนๆก็ไม่รู้แหละ <laughs> หาที่มาที่ไปไม่ได้เขาบอกว่าวิสัยของเทพจะไม่หยุดเดินทาง เทพจะไม่หยุดเดินทางเทพจะไม่เทพก็คือเราก็รู้เนาะคำว่าเทพก็คือพลังงานของจิตวิญญาณที่เขาเป็นค่อนข้างที่จะแบบ master เป็นครูบาเป็นปรมาจารย์หรือเป็นอะไรที่สูงๆหน่อยอ่ะเขาจะไม่หยุดเรียนรู้แล้วก็จะไม่หยุดที่จะเดินทางจนกว่าจะมีวาระที่แบบไม่เอาแล้วอะ ไม่เอาแล้วคือนิพพานอย่างพระพุทธเจ้าเราก็คือนิพพานใช่ไหมนั่นแหละเป็นประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นเลยแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยในตอนนี้คุณน่าจะมาทำอะไรบางอย่างก่อนนะคะน่าจะมาทำอะไรบางอย่างก่อนให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อน ก็จะต้องตัดในเรื่องของ อดีตชาติอนาคตหรือไม่ว่าเรามาที่ไหนก็ตามนะคะตัดออกไปก่อนเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อการทำหน้าที่ได้เต็มที่ ก็อย่าพูดอีกอย่างอย่างตัวแม่หมอเองแม่หมอไม่พูดถึงคุณเพราะว่าคนเรามีเราจำอ่ะ การจำได้หมายรู้ของเราอะในภพชาติไหนมันโดดเด่นแตกต่างกันนะถ้าสมมุติแม่หมอมาจากเนี่ยก่อนที่แม่หมอลงมาแม่หมอมาจากที่ที่นึงสถานที่แห่งหนึ่งอย่างเงี้ยไปสถานที่แห่งหนึ่งอ่ะแม่หมอก็รู้ว่ามาจากตรงนี้แต่แล้วนอกเหนือจากสถานที่แห่งหนึ่งที่ก่อนลงมาล่ะเรามาจากไหนมันโอ้โหเป็นชั้นอะเป็น layer มันเป็น layer ไปเลย เรามาจากหลายๆกว่าที่เราจะมาก่อนที่เราลงมาเกิดอีกคุณเข้าใจที่แม่หมอพูดใช่ไหมเนี่ยดังนั้นอย่าไปหยิบไปจับอะไรที่มันเป็นตรงเนี้ยแล้วไปยึดเป็นความผูกพันไปยึดเป็นกับดักของจิตอีกนะคะต้องให้อิสระท่านอยากให้คุณอิสระเลยในตอนนี้คือวางทุกอย่างวางอดีตชาติวางอะไรทุกอย่างออกไปให้หมดแล้วเหลือเพียงแค่ ชีวิตเกมชีวิตแล้วก็บทบาทชีวิตของคุณทำประโยชน์ให้มากที่สุดลงมาแล้วเวลามีจำกัดจริงๆใช้ประโยชน์ให้เต็มที่สร้างประโยชน์ให้เต็มที่นะคะท่านอยากจะบอกกับคุณแบบนี้ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับหลายๆท่านหลายๆคนนะคะถ้าใครชอบคลิปของแม่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ก็กด Subscribe ด้วยสำหรับเพื่อนเก่าๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะ